นี่ครับพี่น้อง มีแต่ใส่เดียวกันสะๆเลยครับ ดูครับอู้ไม่ไทยน้อยๆเด้อพี่น้องตัวไหลตัวนี้ สวัสดีครับ ผมกับผมไฉไลสายลุยอีกแล้วครับผม วันนี้พามาดักปลาไหลเลยครับพี่น้อง หลังจาก ได้เหยื่อสูตร นั่นมาครับ พอดีเมื่อเช้า เห็นไส้เดือนออกกับถนนนี่ครับ ไส้เดือนมา อยู่ตามถนนเต็มเลยกับดินทราย ก็เลยเก็บไว้ครับผม ได้เหยื่อพอดีเลยมาใส่ปลาไหลครับ ดักบั้งลันคือเก่าผมเหยื่อไส้เดือน ดินจอมปลวกครับแล้วก็ไข่เป็ดครับสูตรเก่า สูตรมาคลิปที่แล้วนี่แหละครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างจะได้ผลเหมือนกันครับผม ได้ใส่งามๆมาเลยสามแต้มมาคลิปที่ผ่านมา คลิปนี้ก็พอดีมีไส้เดือนครับก็เลยเอามาลองอีกพี่น้อง ให้ดูสภาพไม้ครับผม ครับพี่น้องไม้ของเรา เป็นในนา นาลึกครับผม จะใส่ในนาบ้างใน สระบ้างครับผม เป็นนาหน้าแล้วก็สระ หน้าอยู่ตรงกลางนั่นแหละครับ เราก็ใส่ในนาเบิ่งในสระเบิ่งน้องว่านี่ ตรงไหนที่น้ำมันยังลึกๆอยู่ครับ ว่าน้ำมันก็เริ่มแบ่งมาเบิ่งแล้วแหละ ไป ไปลุยเลยครับผม บั้งลันวันนี้ก็เอามา เอามาเก้าลูกคือเก่าครับ นี่บังสันบังยาวครับ ทำคนละที เราก็ของเลยใช่ ก็เลยลองเอามาทำบั้งลันดูครับผม ก็ ถือว่า ใช้ได้ใช้งานได้บ้างอะไรครับ พอมีเข่าบ้าง ก็ใส่ไปแล้วสองอันครับตอนออกมา ทางออกมาจากบ้านใส่ไม้เก่ามาว่านี่แหละ ข้างทางครับเลยใส่ไปสองอัน มา เราจะลองในวิ่งลึกเลยครับพี่น้องวิ่งละวิ่งลูก นี่แหละตรงนี้แหละนี่ ลองลองน้ำไหลนะข้างๆน้ำไหลนี่นะครับเผื่อมันจะรอมา เล่นน้ำรอลงซะครับลมชิวๆเหรอ ไปน้องตรงนี้เลยครับต้องลูก สักอัน ในนาใส่บางตันกันมั้ง เรียบร้อยครับผมลูกแรก โอ้ลูกที่สามแล้วใส่มาแล้วสองลูก แต่เป็นลูกแรกที่เปิดคลิปให้ชมครับผม ไป ไปลุยกันต่อครับ ครับพี่น้องนี่ครับมาถึงอีกไม้หนึ่งครับ เขาก็วานเขาไร่ครับตรงนี้ก็เป็น แต่ก่อนเขาทำสวนแล้วครับ น้ำมันท่วมเขาเลยวานเขาไร่ครับผม นี่จะเป็นเหมืองน้อยๆ แล้วเขากันน้ำไว้ครับผม เราใส่ตรงนี้แหละเหลือมาสามลูกครับผม ไป ดักไว้แถวๆตรงนี้แหละจักลูกหนึ่งพี่น้อง เรียบร้อยครับผม เอาเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เซ็ตก่อนนะครับผมเหลืออยู่สองลูก สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ตามมากูรันครับผม ก็ไม่เช้าท้ายแล้วครับสายแล้วแหละมันแต่ฉีดยามัน มาแต่สวนก็ มากูครับผม ทางแรกของเรา เหยื่อสูตรเดิมครับ จะมีแต้มมีตัวหรือเปล่า มาแต่จะมีปลาไหลไหมเนี่ย สระบนโคก ลูกแรกมันจะว่างเปล่าครับผม ลองมาใส่เสียงดูครับสระลูก อยู่สูงครับอยู่ติดหน้าก็จริงแต่ว่าอยู่สูง เขา ขุดไว้เอาน้ำเวลา แรงเขาก็สูบใส่นาครับ สระลุง ลูกแรกก็ว่างเปล่า ไป ดูลูกต่อไปครับผม ลูกที่สองครับ อยู่ในหมายนี่แหละครับที่เราเคยมาดักเหยื่อหอยเชอรี่นี่แหละ เหยื่อหอยไม่เข้าเหยื่อนี่จะเข้าไหมเราดู มารุ้นกัน เออ ย่ามันมีปลาไหลนี่หมายนี่ ปลาไหลมุดแล้วเนี่ยไม่เข้าเลยพี่น้อง ไม่เข้าเลยครับ เหยื่อหอยก็ไม่เข้าเหยื่อนี่ก็ไม่เข้า ไปอยู่ในมดปลาไหลไม้นี่ อีกมาถึงหมายสุดท้ายที่เราใส่แบบว่าแล้วครับผม มากู้จากทางไกลไปก่อนครับ บังแรกของไม้นี้ เป็นยังไง มีปลาไหลอีกไหมนะพี่น้องเลย สีนักครับพี่น้อง นักอะไร เตียงอะไรกุ้งเกลืองเกลืองหู น่าจะเรียบร้อยครับพี่น้องเขาอยู่ครับ เอ้าบางร้านก็ไม่จมนะมันตุยแล้วพี่น้องนี่หางครับ รูรูก็ไม่จมน้ำนะ อู้เสียของเลย น่าตุยเลย ใส่สวยซะด้วยนะครับ เอ้า อะไรครับผม ดูลำต่อไปครับ บังไปครับ สุดท้ายบางนั่นพี่น้องเอ้ยไม่น่าตุยเลย โอ้นักๆอยู่พี่น้องอู้ตัวใหญ่ด้วยพี่น้อง นี่ครับเห็นไหมครับเหลืองๆนะ นั่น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  ใส่สวยอยู่ครับ หมกแล้วหมายมี ถ้าหมายมีตัวได้ลุ้นแน่นอน อีกหลังหนึ่งอยู่แถวนี้แหละพี่น้องผมหาไม่เห็นเมื่อกี้ เดินเลยมาแล้วครับหลังที่สอง ของหมายนี่นะ อยู่ตรงไหนเนาะ ไม่ให้ขานเลย ไม่ยอมขานหาเจ้าของเลย โอ้หนูเห็นแล้วครับ แม่เดินเลยมาเฉยเลย นี่ครับ โอ้เสียงนักเลยพี่น้องโอ้โหเต็มบังเลยพี่น้อง นักตึงเลยครับดูครับ เห็นไหมครับ ไม่ไม่ต่ำกว่าสองครับไม้ไอ้บังนี่ ดูเรียกน้ำหนักแล้ว เขาทุกบังเลยครับสามบังไม้นี่ จะได้เอามาไว้น้อยหมด <laughs> เดินมาซ้ำ อือหือ มองไม่เห็นที่วางเลยครับ ถ้ามาทำไมสองตัวกับตัวใหญ่ขั้นตัวนี้ แต่ว่าน่าจะสองตัวเลยครับ เอา ได้การแล้วพี่น้อง หมายนี่ดักไว้สามอันเข้าทุกบังเลยครับ เข้าสามอันเลย สุดยอดครับผม เจอหมายเด็ดแล้วไป ไปดูหมายในนากันครับ ครับพี่น้องมาถึงอีกหมายหนึ่งแล้วครับผม ปากสะครับผม ปากสะกลางนา นานาเขยครับ ใส่ไปสองลูกครับตรงนี้ลูกหนึ่งแล้วก็มุมนู่นลูกหนึ่งครับผม มาดูลูกนี้ก่อนครับ บังสั้น บังสั้นทำงานหรือเปล่า เงียบกริบ ไม่มีอะไรครับบังสั้น ไปมาดูลูกต่อไปครับมุม ลูกต่อไปครับ ได้ลุ้นไหม ได้เรื่องไหมเนี่ย ทำไมน้ำโจกแท้ ไม่มีเขาเลยพี่น้องซะนี่ ปลายังไม่ลงสระแล้วมั้งสระนี่ ช่วงสูบฤดูแล้ง เขาแทงได้อยู่นะครับแต่ว่า ทำไมวันนี้ยังไม่เขาลันเลย ยังไม่ลงสระหรือเปล่า หรือว่าไปอยู่ไม้เมื่อกี้หมดแล้วไม้มันก็อยู่ข้างบนครับ ห่างกันประมาณจัก สามสี่ร้อยเมตร ขึ้นไปอยู่บนโคกหมดบ่ ไปเราอยู่ในนาสองลูกครับผม ลูกต่อไปครับผม ดักไปโคกๆเลยพี่น้อง หนามแล้วนิดหนึ่งครับในบิงนานี่ น่าไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ถ้ามีกระโดดพังๆหรอกปะนี่ บังขาวๆนี่ ทุกที่แหละครับถ้าเขากระโดดพุ่งพุ่ง บังขาวๆใสๆนี่ มีแต่หอยเขาครับ อ๋อดักปลาไหลได้หอยชื่อเลย มาลูกสุดท้ายครับอยู่ข้างหน้านู้นเลยครับ ลูกสุดท้ายครับผม ลูกสุดท้ายก็มันน่าจะไม่อะไรหรือมั้งเงียบเลย ใจปลาไหลมานี่ไปอยู่ไหนหมด ในนาก็ไม่เขา ในสระก็ไม่เขา ไม่เขาจริงครับผม สรุปแล้ววันนี้ก็เขาสามลูกคือเก่าเลยพี่น้อง ดีครับไปได้ไหมนะ ดักไว้สามลูก เขาทุกลูกเลย เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไป สับไม้นั่นแหละ ไปอัดไว้นานรถรถเลย ทั้งเก่าลูกนี่แหละ เราดูที่เป็นยังไง ไปเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันที่รถครับผม มาครับพี่น้องในเวลาสรุปผลงานแล้วครับผม วันนี้เขาไปสามเขาสามครับผม เขาไม้เดียวเลยไม้อื่นโอ้ ดักลันทิ้งกระเป๋าเลย มันนักหาพี่น้องเราไม่รู้ว่าไม้ไหนมีปลาไหลเบิ่งไหมมีเบิ่งเนาะ ไอ้ซะลูกเมื่อกี้ก็ซะหน้าก็ ตอนก็สูบก็มีนะครับแต่ว่าไม่ยอมเขาเลยเจ้าไม่รู้เป็นไรครับผม แต่ว่าก็มีคนอื่นเขาหาดักเหมือนกันครับไม่รู้ว่า คนอื่นเข้าไปหมดแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันแรกเลยครับผม โอ้ ตุยครับผมอันเลย ไม่รู้เป็นไรตุยครับกระแดงโหลเลย ตุยได้ไงไม่รู้ครับผม น้ำก็ไม่จมนะ อ่ะ ดูหลังต่อไปครับผม นี่แหละหลังนี่แหละพี่น้องแน่นตึ๊บเลย นักตึงเลยแหละ โอ้ ตุยเหมือนกันครับพี่น้อง ตุยเป็นหนึ่งครับ เอาสองตุยเป็นหนึ่งครับ มีแต่ไซใหญ่ๆเลยพี่น้อง จะได้ของครับ นัดตุยเลย อีกหนึ่งหลังครับผม อีกหนึ่งบั้งโอ้ ออกมาแล้วพี่น้อง ดูครับผม เข้าสองตัวครับมันหายใจไม่ได้ตัวหนึ่งมันเลยตุยตัวหนึ่งเนาะ ดูครับแต่ละตัวครับ น้องนี่เขาตัวหนึ่งครับ วันนี้ได้มาสี่แต้มพี่น้อง แต่ว่าเสียดายตุยไปสองครับผม ได้ของแล้วพี่น้องเนาะ มามาดูใกล้ๆครับผม นี่ครับพี่น้อง มีแต่ใส่เดียวกันสะๆเลยครับ ดูครับอู้ไม่ไทยน้อยๆเด้อพี่น้องตัวไหลตัวนี้ สองสามขีดหมดเลยครับ นี่แหละตัวนี้เป็นไรตุยไม่รู้ครับ ตัวแดงๆด้วย ดูเป็นไรครับ ตัวนี้ก็ตุ้ยใหม่ๆนะครับนี่ ตัวนี้กินได้อยู่ครับ มันเข่าแน่นกันเนาะสองตัวมันหายใจไม่ได้พี่น้อง อ่ะ ถือว่าหมานถือว่าเด็ดอยู่ครับผม ไปเจอปลาไหลอยู่ไม้เดียว เดี๋ยวคลิปต่อไปนี่เลยครับเดี๋ยวผมจะ ไปซ้ำอยู่ครับผม คลิป ต่อจากคลิปนี้แหละเดี๋ยวผมจะไปซ้ำทั้ง น่าจะเอาแต่บางยาวไปครับหกลูกบางสันครึ่งจะไม่เอาไปหรอกหรือเราดูกันครับผมเราดูเหยื่อก่อน ถ้าเหยื่อพ่อก็จะเอาไปครับไปทั้งเก้าลูกนี่แหละ ไปอัดไว้ไม้เดียวเลย ให้มันรู้กันไปเลยว่าจะหมูหรือจ่า <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็มีผลงานให้ชมพี่นี่นะครับพี่น้องถือว่าหมานอยู่ครับไม่ได้ใส่ใหญ่อยู่ แม่เป็นกิโลไปแล้วมั้งนี่ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เช่นเคยครับพี่น้อง สำหรับผมไฉไลสายลุยก็ขอตัวลาแล้วครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยเด้อครับเด้อ เพื่อมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม ขอตัวลาแล้วขอตัวลาแล้วครับผมสวัสดีครับ มันมานมันมานเหยื่อเด็ดครับเหยื่อเด็ด ไส้เดือน ดินจอมปลวกแล้วก็ไข่เป็ดครับผมสามอย่าง คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ปั่นครับ